สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านสเตฟเฟน เคอรีครับ
ใครสายบาสเชิญทางนี้แฟน NBA ห้ามพลาด มาร่วมพูดคุย วิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เชียร์ทีมโปรด และติดตามข่าวสารสดใหม่ก่อนใคร ได้ในกลุ่ม NBA Thailand บรรยากาศคึกคัก เหมือนนั่งดูเกมอยู่ด้วยกัน เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดเดือน คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ได้เลย
ซึ่งเขาถูกเมาส์นะครับโดยน้องเขยของเขานะครับแล้วก็น้องสาวครับนั่นก็คือทางด้านของเดเมนลีแล้วก็ทางด้านของไซเดลเคอรีซึ่ง2คนนี้นะครับก็เดเมนลีนี่ก็เคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของสเตฟเคอรีนะครับแล้วก็ทางด้านของไซเดลเคอรีก็เป็นน้องสาวของสเตฟเคอรีนะครับแน่นอนว่าทั้งคู่ก็เกี่ยวข้องกับทางด้านของสเตฟเฟนเคอรีนะครับโดยทั้งคู่ครับได้ออกมาเมาส์ทางด้านของสเตฟเคอรีครับได้บอกพอดแคสต์รายการหนึ่งนะครับซึ่งทางด้านของไซเดลเคอรีก็ได้ถามสามีของตนเองนั่นก็คือเดเมนลีครับบอกว่าคุณจำได้ไหมว่าทางด้านของสเตฟเนี่ยเขาจะมีวิธีการแปลกๆนะครับในการกระตุ้นตัวเองเพื่อให้ได้เล่นในครึ่งหลังที่ดีที่สุดนะครับซึ่งทางด้านของเดเมนลีก็ได้บอกชัดเจนครับบอกว่าผมจำมันได้นะครับเพราะตอนที่ผมอยู่กับสเตฟผมจำได้แม่นเลยนะครับเขาบอกว่าเริ่มจากที่นะครับพอเข้าสู่ในช่วงครึ่งหลังใน locker room เนี่ยสเตฟเมื่อเข้าใน locker room เสร็จปั๊บก็จะหยิบมือถือมานะครับแล้วก็จะ search ชื่อของตนเองนะครับก็คือสเตฟเฟนเคอรีนะครับใน Twitter นะครับซึ่งแน่นอนว่าใน Twitter มันเป็นสื่อโซเชียลที่มันค่อนข้าง real time แล้วก็อัปเดตในเรื่องของ สิ่งต่างๆนะครับพอสเตฟ search ไปนะครับเขาก็จะพยายามที่จะหาคำด่าคำที่คนอื่นนะครับ ด่าเขาว่าเล่นห่วยเล่นแย่หรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งนะครับพอสเตฟหาเสร็จเขาก็จะดูมันนะครับประมาณ 2-3 นาทีนั่นคือสิ่งที่ทางด้านของเดเมนลีบอกนะครับเขาก็จะพยายามดูมัน 2-3 นาทีแล้วก็คือจะปลุกไฟในตัวเองปลุกไฟให้เหิมนะครับและหลังจากนั้นครับเขาบอกว่า พอเข้าสู่ในช่วงครึ่งหลังการเล่นของสเตฟก็คือจะเปลี่ยนไปมีไฟมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงมีความ aggressive ที่มันมากขึ้นด้วยนะครับทางด้านของเดมิลีก็บอกว่านี่แหละครับคือเคล็ดลับที่ทำให้ทางด้านของสเตฟเฟนเคอรีเล่นได้ดีมากๆในครึ่งหลังนะครับซึ่งไซเดลเคอรีเขาก็ได้เสริมครับเขาบอกว่าพี่ชายเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะครับชอบเก็บเอาคำปรามาสเอาคำที่มันเป็นพลังเชิงลบต่างๆเนี่ยมาเป็นไฟกระตุ้นตัวเองแล้วก็คือก็พยายามเล่นให้มันดีต่อไปนะครับโดยที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าโดนคำพูดตัวเองอะทิ่มแทงเอาเองนะครับนี่ก็คือเป็นการปลุกไฟของเคอรี่นะครับอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้นี่ทางด้านของสเตฟเฟนเคอรี่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยคือมันยังไม่มีแผนที่จะ retire เร็วๆนี้นะครับเขาบอกว่ายังอยากจะสนุกไปต่อนะครับแล้วก็ยังเชื่อว่าร่างกายของตนเองเนี่ยมันยังไหวนะครับซึ่งเคอรี่เขาบอกว่าตอนนี้เขายังไม่ได้คิดถึงเรื่องการเลิกเล่นนะครับเขายังมีเป้าหมายเหมือนเดิมนะครับยังมีแรงบันดาลใจนะครับที่จะไปให้ถึงนะครับแต่เขายอมรับครับว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับรู้สึกว่า มันแก่ลงไปเยอะนะครับแล้วก็รวมถึงว่ามันช้าลงไปเยอะทำทุกอย่างเนี่ยได้ไม่เหมือนเดิมแต่เขาก็บอกว่ายังไงก็ตามครับก็ยังโชคดีอยู่ที่ร่างกายไม่ได้มีการบาดเจ็บแล้วก็ยังมีสุขภาพที่ยังแข็งแรงอยู่แล้วครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเล่นต่อสักประมาณ 2-3 ปีเพราะตอนนี้เคอรี่ก็37แล้วล่ะครับและนี่แหละครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ
15-13, quickly back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.